กระเป๋าใบนี้สวยจังเลยอะ
คุณลูกค้าคะ กระเป๋าใบนี้ราคา 58,000 บาทค่ะ แต่ว่าไม่มีส่วนลดนะคะ เพราะกระเป๋าใบนี้เป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดเลยค่ะ และที่สำคัญกระเป๋าใบนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อวานเลยนะคะ คุณลูกค้าเนี่ยตาถึงจริงๆเลยค่ะ
งั้นฉันเอาใบนี้ค่ะ รูดบัตรนะคะ นี่ค่ะ
ได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ
แฟนของผม เป็นคนที่ใช้เงินฟุ่มเฟือยมาก
คุณลูกค้าคะ กระเป๋าได้แล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะ ไปค่ะที่รัก นี่แหละของมันต้องมี
มะนาว บริษัทของคุณจ่ายโบนัสให้กับพนักงานเหรอครับ
ไม่ใช่สักหน่อย ฉันเก็บเงินมาตั้ง3 เดือนเลยนะเนี่ย และเงินเก็บของฉันทั้งหมด ฉันก็ใช้ไปซื้อกระเป๋าหมดแล้วด้วย
มะนาว คุณใช้เงินเก็บทั้งหมดของคุณแล้ว แล้วเดือนนี้คุณจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงล่ะครับ นี่ก็เพิ่งวันที่2ของเดือนเองนะ เดือนนี้ยังเหลืออีกตั้ง20กว่าวันอะ
โหยก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ ฉันก็ยังมีบัตรเครดิตให้รูดอยู่นี่ แต่จะว่าไป ฉันก็ไม่ได้ขอเงินคุณมาซื้อกระเป๋าสักหน่อย แล้วคุณจะมาเดือดร้อนแทนฉันทำไม
ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะครับ ผมก็แค่เป็นห่วง ถ้าหากว่าคุณใช้เงินเก็บของคุณหมดแล้วเนี่ย กลัวว่าเดือนนี้เงินของคุณจะไม่พอใช้ต่างหาก
เออช่างเถอะนาคุณจะคิดอะไรเยอะแยะเรา ฟีฟ่า ฟีฟ่า นี่คุณแต่งตัวเสร็จหรือยังเนี่ย
โอ้ยเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ ไป เรารีบไปกันเถอะ
ฟีฟ่า วันนี้เราจะไปหาพ่อแม่ของฉันกันนะ คุณแน่ใจแล้วเหรอว่าคุณจะใส่เสื้อผ้ายับยับเก่าๆแบบเนี้ย
คุณก็รู้นี่ครับ ว่าผมมีเสื้อเชิ้ตอยู่แค่2ตัว มีตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งที่เป็นสีดำอะ
โอ๊ยช่างเถอะ ฉันก็บอกคุณตั้งหลายครั้งแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าให้คุณซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆบ้าง คุณก็ไม่ฟัง แม่คะ แม่ช่วยโอนเงินมาให้หนูหน่อยได้ไหมคะ พอดีว่าอีก3 วันก็จะเป็นวันเกิดของฟีฟ่าเขาแล้วค่ะ หนูอยากซื้อของขวัญวันเกิดให้ฟีฟ่าเขานะคะแม่นะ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 หนูสัญญาเลยว่าถ้าเงินเดือนหนูออกเนี่ย หนูจะรีบโอนเงินคืนไปให้แม่เลยนะคะ ขอบคุณนะคะแม่ หนูรักแม่ที่สุดในโลกเลย
มะนาวครับ พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของผม ผมอยากขออะไรคุณอย่างหนึ่งได้ไหมครับ
ได้สิคะที่รัก คุณพูดมาได้เลยนะคะ ว่าคุณอยากได้อะไร
ผมอยากไปเที่ยวสวนสนุก คุณลางาน1 วันไปเป็นเพื่อนผมหน่อยได้ไหมครับ ผมขอแค่อย่างเดียว อย่างอื่นผมไม่ต้องการ
ได้ค่ะ แต่ว่าฉันก็อยากจะซื้อของขวัญวันเกิดให้คุณด้วยนี่
คุณไม่ต้องซื้อมานะครับ ผมไม่ต้องการของขวัญอะไรทั้งนั้น ถ้าคุณซื้อมาให้ผม ผมจะโกรธคุณนะครับ
งั้นก็ได้ค่ะ ฟีฟ่าคะ คุณดูนี่สิคะ วันนี้ฉันซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เนมใหม่ๆมาให้คุณทั้งนั้นเลยนะ
มะนาว คุณซื้อเสื้อผ้ามาเยอะขนาดนี้เนี่ย คงใช้เงินไปไม่น้อยเลยใช่ไหม เงินเดือนเดือนนี้ของคุณเนี่ย ก็คงไม่เหลืออีกแล้วล่ะสิ
เอาเถอะน่าเสียเงินไม่เยอะหรอก คุณเชื่อสายตาของฉันสิ คุณใส่เสื้อผ้าพวกนี้เนี่ย ดูดีแน่นอน ไหนดูซิ ของมันต้องมี ทดลอง
มะนาว เครื่องสำอางของคุณก็มีเยอะอยู่ไม่ใช่เหรอครับแล้วนี่คุณจะซื้อมาเพิ่มอีกทำไมล่ะคุณใช้หมดเหรอ
ฉันรู้สึกว่าเครื่องสำอางที่ฉันใช้อยู่อ่ะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะพอดีว่าพี่ที่ทำงานเขาแนะนำมาว่าเครื่องสำอางพวกนี้เนี่ยใช้ดีฉันก็เลยซื้อมาลองใช้หน่อยนะคะ
ครับ
ทำไม คุณรู้สึกเสียดายเงินแทนฉันเหรอ
ไม่ใช่หรอกครับ คุณมีความสุขมันก็พอแล้ว มันเป็นเงินของคุณนี่ คุณอยากจะใช้ยังไงคุณก็ใช้นะครับ
อะไรของเขาเนี่ย ดูลิปสิ ตัวแม่ สีแดงเวอร์
สวัสดีครับคุณลูกค้าไม่ทราบว่าจะรับอะไรดีครับ
ขอลาเต้เย็น2แก้วค่ะ
ได้เลยครับลาเต้เย็น2แก้ว140 บาทครับ
พี่ครับ ขอลาเต้เย็นแค่แก้วเดียวพอนะครับส่วนอีกแก้วเนี่ยขอเป็นน้ำร้อนนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ได้เลยครับงั้นเดี๋ยวลูกค้ารอสักครู่นะครับ ได้แล้วนะครับลาเต้เย็น1แก้วแล้วก็น้ำร้อน1แก้วครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ
ฟีฟ่า ฉันนี่เชื่อคุณจริงๆเลย แค่กาแฟแก้วเดียวเนี่ยคุณต้องประหยัดเงินถึงขนาดนี้เลยเหรอแล้วเนี่ย คุณไม่อายคนอื่นเขาบ้างหรือไง
ผมไม่อายหรอกครับ ผมทำแบบนี้เนี่ย ผมจะได้มีเงินเยอะๆไปสู่ขอคุณยังไงล่ะครับ
5,000 บาท ฟีฟ่าคะ นี่คุณเอาเสื้อผ้าที่ฉันซื้อให้คุณ คุณเอากลับไปคืนร้านเสื้อผ้าทั้งหมดแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ เงินพวกนั้นน่ะคุณเก็บไว้ใช้เองเถอะนะครับผมเป็นผู้ชายใส่เสื้อผ้าอะไรเนี่ยมันก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละนะครับ อ๋อใช่สิแล้วก็ยอดเงินที่คุณค้างจ่ายค่าบัตรเครดิตเนี่ยผมจ่ายให้คุณหมดแล้วนะครับต่อไปคุณก็ไม่ต้องกังวลว่าเงินของคุณจะไม่พอใช้แล้วนะครับ อืมแบบนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ฟีฟ่าคะ ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ชอบกระเป๋าใบนี้แล้วค่ะ งั้นเอาแบบนี้ดีไหมคะ เดี๋ยวเราไปหาร้านรับซื้อกระเป๋ามือสองดู น่าจะขายได้ราคาดีอยู่นะ
เฮ้ยอย่าเลยนะครับกระเป๋าใบนี้เนี่ยคุณเพิ่งซื้อมายังไม่ถึงเดือนเลยถ้าเกิดว่าเราไปขายเนี่ยราคาก็น่าจะตกตั้งหลายพันเงินที่คุณหามาเองเนี่ยคุณอยากได้อะไรคุณก็ไปซื้อได้เลยนะครับถ้าหากว่าคุณใช้เงินของคุณหมดแล้วคุณอยากจะกินอะไรคุณก็บอกผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนทำให้คุณกินเอง คุณอย่าลืมสิ คุณมีผมอยู่ทั้งคนนะคุณไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรหรอก
เดี๋ยวก่อนสิคะ คุณลองชิมกาแฟของฉันดูสิคะ ว่ารสชาติเนี่ยอร่อยไหม
เอ้า ของผมต้องอร่อยกว่าอยู่แล้วสิคุณอย่ามาแย่งผมนะมะนาว
อืม รสชาติอร่อยจริงๆด้วย
คุณทำในสิ่งที่คุณอยากทำ ซื้อในสิ่งที่คุณอยากได้ ผมจะเป็นคนที่คอย support อยู่ข้างๆคุณเสมอนะครับ
ที่จริงแล้วถ้าเรารักถูกคน ถึงแม้ว่าเราจะเคยทำผิดพลาด เขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเราอยู่ข้างๆ มันดีแบบนี้นี่เอง